ขอผลซาวผนังมดลูกอันนั้นส่งมาให้ครูก้อยดูที่ห้องแอดมินครูก้อยดูปุ๊บครูก้อยจะบอกแม่เลยค่ะว่า8เต็ม10 9เต็ม10 10เต็ม10ถ้าครูก้อยดูปุ๊บครูก้อยบอกว่ายังไม่ใส่นะถ้าใส่ตัวอ่อนตัวนี้ก็จะเสียหายนะตัวอ่อนตัวนี้ก็อาจจะไม่ติดได้ขอเวลาอีก1เดือนบำรุงอีกเดือนหน้าบำรุงอีก1เดือนเอาภาพมาให้ครูก้อยดูครูก้อยดูปุ๊บผ่านหลังใส่ตัวอ่อนห้ามทำอะไรบ้างไปดูนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองตามนั้นแล้วก็ติดรอบนี้ครูก้อยคะอายุ33ปีนะคะทำ ICSI ครั้งแรกไม่ติดค่ะตรวจโครโมโซมตัวอ่อนผ่านด้วยนะคะควรเตรียมตัวไปต่ออย่างไรดีคะเหลือตัวอ่อนอีก1ตัวค่ะโอเคสำหรับครูก้อยเป็นเรื่องเบเบมากนะคะของเคสของคุณแม่เมย์นะคะการที่เราได้ตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านเนี่ยความหมายคือเราท้องแล้ว 75% นะคะตั้งใจฟังอีก 25% เนี่ยอยู่ที่การเตรียมผนังมดลูกและการดูแลตัวเองหลังใส่ตัวอ่อนเพราะฉะนั้นครูก้อยจะมีวิธีการเตรียมผนังมดลูกของครูก้อยนะคะและก็มีวิธีการดูแลตัวเองหลังใส่ตัวอ่อนของครูก้อยทุกอย่างมีคลิปให้ดูทั้งหมดและทำตามนั้นแล้วแม่จะประสบความสำเร็จนะคะผนังมดลูกที่ดีเนี่ยนะคะต้องมี 1 หนา 8-10 มิลในวันไข่ตก 2 เรียง 3 ชั้นสวยเป็น triple line เห็นเส้นกลางชัดผิวเรียบ 3 ใสเป็นวุ้นใสฟูไม่หนาทึบไม่เป็นฝ้า 4 อุ่น มีเลือดไหลเวียนดีและไม่มีสารพิษตกค้างนะคะเพราะฉะนั้นมดลูกต้องอุ่นแล้วต้องกินพวกขิงดำซุปไก่ดำตังกุยสดเดี๋ยวนี้มีสูตรขิงมีสูตรโสมแม่ไปกินได้เลยเพื่อให้ blood มัน flow น้ำมะกรูดสูตร 100% ทานสลับกับสูตร 70% ได้เลยหรือจะ mix กันก็ได้เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดขิงดำกินไปเลยวันละ 2-3 แก้วช่วงเตรียมผนังมดลูกอะนะคะโปรตีนยังคงกินเพื่อให้ผนังมดลูกหนาตัวเรียง3ชั้นแล้วเนื้อมันเป็นยังไงคะเนื้อมันเนียนเนื้อมันแน่นเนื้อมันเรียบโปรตีนสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์นะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอผนังมดลูกเราจะได้เรียบไม่ขรุขระผนังมดลูกขรุขระตัวอ่อนฝังตัวไม่ได้ให้กินตามสูตรแพ็คน้ำมันละหุ่งตามสูตรขอ2เดือนพอกินได้1เดือนให้ไปซาวในช่วง day 14ของรอบเดือนวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกนับเป็น1แล้วก็นับต่อไป14วันแล้วก็ไปซาวที่คลินิกไหนก็ได้ขอผลซาวผนังมดลูกอันนั้นส่งมาให้ครูก้อยดูที่ห้องแอดมินครูก้อยดูปุ๊บครูก้อยจะบอกแม่เลยค่ะว่า8เต็ม10 9เต็ม10 10เต็ม10ถ้าครูก้อยบอกว่าโอเค9เต็ม10เดือนหน้าติดต่อคลินิกเลยไปเตรียมด้วยยาแล้วใส่ได้เลยถ้าครูก้อยดูปุ๊บครูก้อยบอกว่ายังไม่ใส่นะถ้าใส่ตัวอ่อนตัวนี้ก็จะเสียหายนะตัวอ่อนตัวนี้ก็อาจจะไม่ติดได้ขอเวลาอีก1เดือนบำรุงอีกเดือนหน้าบำรุงอีก1เดือนเอาภาพมาให้ครูก้อยดูครูก้อยดูปุ๊บผ่านรอบเดือนมาเดือนหน้าติดต่อคลินิกเลยค่ะติดต่อคลินิกเพื่อรับยาสอดยาฮอร์โมนนะคะแล้วก็ไปใส่ตัวอ่อนตัวนั้นได้เลยแล้วดูแลตัวเองหลังใส่ตัวอ่อนเอาคลิปไปดูมี15ข้อห้ามหลังใส่ตัวอ่อนห้ามทำอะไรบ้างไปดูนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองตามนั้นแล้วก็ติดรอบนี้